ก็คือกลับไปอ่ะ หนึ่งเลยก็จะมีแบบรักกันมากกว่าเดิมแต่ว่าสองก็คือเป็นเหมือนเดิมแล้วก็แบบอาจจะแบบ แย่กว่าเดิมมันก็มีอยู่สองอย่าง
ชีวิตรักของแพรรี่ไพรวัลย์เนี่ยดูจะเป็นที่จับตามองของชาวเน็ตและแฟนคลับกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้เจ้าตัวออกมาเผยว่าจบความสัมพันธ์กับหนุ่มรุ่นน้องลีโอไปแล้ว โดยฝ่ายของลีโอได้ไลฟ์ยอมรับนะคะว่านอกใจแพรรี่คุยกับผู้หญิงคนอื่น แต่ไม่ได้คบกัน เรื่องนี้เนี่ยขอโทษทางแพรรี่จริงๆ ยืนยันว่าที่ผ่านมารักพี่แพรรี่จริง และรู้สึกผิดค่ะมีการง้อกันแล้ว แต่ก็เข้าใจว่าทั้งคู่คงจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ยากต่อมาแพรรี่ก็ได้ออกมาไลฟ์ยืนยันจบความสัมพันธ์กับลีโอ โดยขอพูดเป็นครั้งสุดท้าย ว่าต่อจากนี้ทั้งคู่เหลือสถานะเพียงพี่น้องกัน ตนเนี่ยยังมีความเอ็นดู แต่ไม่มีความรักในเชิงเป็นแฟนกันแล้ว ทุกคนไม่ต้องมาเสียใจแทนนะคะ ที่ขอเลยก็คือไม่ต้องไปด่าไปว่าน้อง เพราะทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว อย่างน้อยที่สุดเขาก็กล้าออกมาไลฟ์ แล้วก็กล้าให้ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์มาว่าเขาค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเราเป็นแฟนกันจะแนะนำเขาได้ แต่เราก็พยายามที่สุดแล้วสุดท้ายไม่สามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตของน้องเขาได้เราก็ถอยออกมา แล้วก็จบความสัมพันธ์กัน ซึ่งมันอาจจะเร็วไป แต่ก็พร้อมรับทุกคำวิพากษ์วิจารณ์ ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆนะคะ ที่ส่งเข้ามาให้กับทั้งคู่ ก็ถือว่าคู่นี้นะจบกันด้วยดีเดินหน้าใช้ชีวิตกันต่อไปค่ะ แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าถ่านไฟเก่ากำลังคุอยู่หรือเปล่า เพราะหลังจากที่แพรรี่กลับมาโสดอีกครั้ง ก็ได้มีการกลับไปไลฟ์พูดคุยกับอดีตคนรักอย่างหนุ่มฟอร์ดนะคะ ที่งานนี้เป็นโมเมนต์มิตรภาพดีๆทำเอาแฟนๆเนี่ยใจฟูกันหนักมาก นอกจากนี้ทางแพรรี่ก็ยังมีการคอมเมนต์ด้วยว่าอยากให้หนังสือเล่มเดิมเป็นฉบับที่ปรับปรุงใหม่ค่ะ งานนี้แฟนคลับก็พากันสงสัยเลยนะคะว่าเกี่ยวกับหนุ่มฟอร์ดไหมนะ แล้วก็มีหลายคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์เวลาหนุ่มฟอร์ดออกมาไลฟ์นะคะ ว่าให้ไปง้อพี่แพรรี่หน่อย อยากให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาคืนดีกันอีกครั้ง ล่าสุดค่ะก็มีคนเข้าไปเชียร์คู่นี้กลางไลฟ์ของฟอร์ดกันต่อ แถมบอกว่าฟอร์ดเนี่ยให้ไปหาแพรรี่หน่อย เจ้าตัวก็ตอบถึงเรื่องนี้นะคะ พร้อมกับบอกว่าที่เห็นเนี่ยก็คือไม่ใช่คอนเทนต์เลยนะ ต่อต่อกันไปมันก็น่ารักดี เอาเป็นว่าหนุ่มฟอร์ดจะตอบถึงเรื่องนี้ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ถ้ามันเป็นไปได้จริงๆอ่ะถ้าแบบอย่างหนึ่งคือก็คือกลับไปอ่ะ หนึ่งเลยก็จะมีแบบรักกันมากกว่าเดิมแต่ว่าสองก็คือเป็นเหมือนเดิมแล้วก็แบบอาจจะแบบ แย่กว่าเดิมมันก็มีอยู่สองอย่าง แล้วยังรักอยู่ไหมโอ้ยพี่ก็กล้าถามเนาะ ว่ายังรักอยู่ไหม พี่ดูหน้าพอสิ ใช่ ใช่เอาจริงๆไหมฟอร์ดก็บอกแกอยู่นะปกติฟอร์ดไม่ชินเลยกับการที่แบบทักแกไปก่อนอะไรเงี้ย <laughs> เพราะปกติแกเป็นคนทักมาอย่างเงี้ยฟอร์ดทักหาคนไม่เป็นจริงนะถ้าแบบถ้าถ้าแบบถ้าไม่มีคนทักมาแบบมาจีบมาอย่างเงี้ยฟอร์ดไม่มีแฟนจริงนะคุณพ่อของน้องลีโอครับเขาก็ทักมาว่าเอออย่างเงี้ยพ่อก็ดีใจด้วยนะอะไรเงี้ยแบบดียินดีด้วยที่หนูกับพี่แพรรี่ดีกันอะไรเงี้ยพี่แพรรี่เป็นคนดีมากอะไรเงี้ยพ่อน้องน่ารักมาก พ่อน้องพ่อน้องเขานิสัยดีมากเลยนะก็เลยว่าโอเคครับยังไงก็ให้พ่อสู้ๆนะครับอาจจะแบบโดนดราม่าโดนอะไรนิดหน่อยก็แบบ ยังไงก็ให้น้องสู้ๆอะไรเงี้ยเป็นกำลังใจให้นะครับ อะไรเงี้ยฟอร์ดก็บอกพ่อน้องไป
และนี่ก็ถือเป็นบางช่วงบางตอนในไลฟ์ของหนุ่มฟอร์ดนะคะที่มีการพูดถึงแพรรี่รวมถึงให้กำลังใจคุณพ่อของลีโอด้วยที่ได้มีการทักมาหาพูดคุยกันแล้วก็อวยพรให้กับตนค่ะซึ่งแฟนๆก็คือเข้ามาชื่นชมในทัศนคติและความคิดของฟอร์ดนะคะบางส่วนก็คอมเมนต์ว่าฟอร์ดเนี่ยเสียอย่างเดียวนะติดเล่นไปนิดถ้านิ่งและวางตัวให้ดีจะไปได้สวยมากๆบางก็บอกว่าดูยังไงน้องก็ดูจริงใจดีนะแค่ขาดการใส่ใจไปนิดหน่อยแค่นั้นเองเอาเป็นว่าคู่นี้นะคะเขาจะกลับมาคืนดี return กันอีกหรือเปล่าอย่างที่แฟนคลับเชียร์กันยังไงก็รอติดตามชมกันต่อไปนะคะ